Meeting TULIB Website EP 3 พบกับวิธีการค้นหาทรัพยากรต่างๆ ที่มีให้บริการผ่านเว็บไซต์ของห้องสมุด เข้าไปที่เว็บไซต์ห้องสมุด ในหน้านี้ผู้ใช้สามารถเลือกค้นหาทรัพยากรได้ 2 วิธี วิธีที่ 1 ค้นหาจากกล่องค้นหาสีแดงหน้าเว็บไซต์ โดยสามารถกำหนดการค้นหาได้จากช่องสีขาวด้านบน Find All คือการค้นหาทรัพยากรทั้งหมดที่มีให้บริการทั้งห้องสมุดธรรมศาสตร์ และห้องสมุดอื่น ๆ ทั้งในและต่างประเทศ Library Catalog คือการค้นหาทรัพยากรที่มีให้บริการในห้องสมุดธรรมศาสตร์ทุกวิทยาเขต Site Search คือการค้นหาหน้าเว็บไซต์ห้องสมุด ตัวอย่างการค้นหาแบบ Find All รายละเอียดต่างๆ ได้แก่ทรัพยากรที่มีให้บริการในห้องสมุดธรรมศาสตร์ บทความและเอกสารฉบับเต็ม คลังทรัพยากรดิจิทัล ส่วน Publication Finder หากทรัพยากรที่ต้องการไม่มีให้บริการที่ห้องสมุดธรรมศาสตร์ สามารถยืมจากภายนอกได้ โดย Thai Library Consortium เป็นการยืมจากห้องสมุดต่างๆ ที่อยู่ในประเทศไทย WorldCat เป็นการยืมจากห้องสมุดต่างๆ ทั่วโลก ตัวอย่างการค้นหาแบบ Library Catalog ในหน้านี้จะแสดงรายการทรัพยากรที่มีให้บริการในห้องสมุดธรรมศาสตร์ หากสนใจรายการใดสามารถเลือกกดที่ชื่อเรื่องได้เลย เมื่อกดเข้ามาแล้วจะมีรายละเอียดต่างๆ หากต้องการยืมสามารถเลื่อนมาที่ Holding Information เลือกรายการที่มีสถานะ Available กดที่ Drop Down ถ้าต้องการยืมระหว่างห้องสมุดแล้วมารับที่ห้องสมุด ให้กดที่สัญลักษณ์รูปตัว B ถ้าต้องการให้ส่งไปรษณีย์ให้กดที่สัญลักษณ์รูปตัว P วิธีการค้นหาทรัพยากรวิธีที่ 2 คือการค้นหาจากแถบเมนูด้านบน โดยกดที่ขีด3ขีดมุมบนขวา แล้วเลือกเมนู Resources แล้วเลือก Library Catalog ที่แถบ Keyword ผู้ใช้สามารถเลือกค้นหาจาก keyword หรือคำสำคัญ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วกดปุ่ม Search แถบ Begin with เป็นการค้นหาทรัพยากรจากคำขึ้นต้น แถบ Exact Match เป็นการค้นหาแบบตรงตัวตามคีย์เวิร์ดที่ต้องการ ที่เมนู Resources ผู้ใช้ยังสามารถค้นหาทรัพยากรแต่ละประเภทได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ หนังสืออ้างอิง หนังสือหายาก หนังสือสำรอง เอกสาร วิทยานิพนธ์ วารสาร บทความ หนังสืออ่านประกอบรายวิชา สื่อโสตทัศน์ หนังสือแนะนำ หนังสือมาใหม่ และหนังสือที่มีการยืมสูงสุดในแต่ละอันดับ EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ